สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับพามาชม AnB Loft นะครับพูลวิลล่าที่พัทยากันครับ หลังเนี้ยครับจะห่างหาดประมาณ ห้าถึงหก กิโลประมาณนับจากหาดจอมเทียนนะครับที่เป็นชายหาดถมใหม่แถวร้านอาหารปูเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับและค่อนข้างใกล้ๆกับแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยครับเดินทางสะดวกครับที่นี่จะเป็นบ้าน loft นะครับสไตล์ modern loft ของ AnB อีกหลังหนึ่งครับผมนี่ครับตกแต่งด้วยโทนขาวดำนะครับแล้วก็กึ่งกึ่งคาเฟ่นิดหนึ่งที่นี่จุดเด่นนะครับมีลานสนามหญ้ากว้างเงี้ยครับให้เด็กๆวิ่งเล่นได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี insert ให้นะครับแบบมีรูปแบบสามารถเอาโต๊ะลงมาจัดสวน ปิกนิกเอาเสื่อมาปูนั่งเล่นเนี่ยครับลมเย็นสบายตลอดทั้งวันเลยครับผมเนี่ยครับบรรยากาศที่นี่พื้นที่กว้างขวางครับใครได้บ้านหลังนี้ราคาก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นอ่าลานทางเข้าบ้านนะครับแล้วก็มีที่จอดรถสองคันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันครับตอนนี้สามารถจอดรถได้สองคันครับเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันครับ เนี่ยเข้ามาแล้วครับเห็นไหมครับกระจกทุกบานนะครับโปร่งโล่งนะครับรับบรรยากาศธรรมชาติด้านนอกเขียวเขียวสระว่ายน้ำได้เต็มๆเลยครับผมตรงนี้ก็จะมีคาราโอเกะบริการนะครับนี่ครับอ่าโต๊ะหินอ่อนสีดำนะครับแล้วก็ตั้งแบบนี้เลยครับนั่งทานอาหารอะไรได้เลยครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะพูลขนาดสามอ่าโต๊ะสนุกขนาดสามคูณหกฟุตแล้วก็อุปกรณ์เครื่องครัวเครื่องซักผ้าอะไรตรงนี้มีให้ครบนะครับจานชามช้อนส้อมมีให้ครบเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่ไม่สามารถอาบน้ำได้นะครับผมตอนนี้จะเป็นทางไปห้องนอนเนี่ยให้ดูบรรยากาศทางเดินไปห้องนอน นี่ครับห้องนอนชั้นหนึ่งนี่วิวดีมากเลยผมบอกเลยบรรยากาศร่มรื่นตื่นมาเห็นวิวเขียวๆสระว่ายน้ำเด็กๆเล่นน้ำหรือทำบรรยากาศกิจกรรมกับครอบครัวเพื่อนฝูงได้อย่าง happy เลยครับแล้วตรงนี้ทางขึ้นสไลเดอร์ของเรานะครับเดี๋ยวเราพาไปดูด้านนอกนี่ครับห้องนอนจะจะเป็นเตียงตรงนี้จะเป็นสี่ฟุตกับห้าฟุตนะครับสามารถนอนได้ สี่ท่านนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำครับผม ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นตัวอย่างสักห้องหนึ่งทุกห้องเหมือนกันหมดนะครับห้องน้ำที่อาบได้ข้างบนอีกสองห้องได้ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันครับ อ่าเราขึ้นมาชั้นสองแล้วนะครับ ด้านขวามือนะครับจะเป็นห้องนอนนะครับ ใช้เตียงขนาด ห้า ฟุตนะครับ นี่ครับที่นี่วิวดีทุกห้องเลยเนี่ยครับด้านล่างก็จะเป็นวิวสระแบบนี้เขียวๆบรรยากาศ แบบนี้เลยครับ ที่นี่มีห้องน้ำในตัวนะครับ ขออนุญาตเหมือนห้องด้านล่างเลย มีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกห้องด้านขวามือจะเป็นระเบียงนะครับ สามารถนั่งรับลมชมวิวด้านนอก หรือว่าดูบรรยากาศด้านนอกได้อีกเช่นกันครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับห้องเหมือนกันเลยฮะเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตนะครับผมห้องนี้ก็จะเป็นวิวแบบนี้ฮะ ต้นไม้เขียวๆนะครับ บรรยากาศดีครับนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านล่างกันต่อเลยครับ เนี่ยครับบรรยากาศจัดโต๊ะสามารถยกข้างบนนะครับ ลงมาจัดเซตปาร์ตี้แบบว่าร่มๆช่วงยามเย็นได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามาประมาณ สิบเอ็ดโมงก็แดดอ่อนๆยังนั่งได้อยู่นะครับผมนี่นี้ก็จะมีชุด bean bag นะครับเซตนั่งชมสระชมตัวบ้านทำกิจกรรมแบบนี้ได้เลยครับ นี่ครับหากใครสนใจติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ